กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ เช้าของวันที่ห้านะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เช้าของวันที่ห้านะครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญของปวงชนชาวไทยครับมื้อนี้เป็น วันพ่อแห่งชาตินะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมื้อนี้ เวียนมาบรรจบอีกรอบหนึ่งนะครับ วัน ที่ห้าธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นประจำทุกปี นะครับเป็นวันพ่อหลวง ของชาติเฮานะครับก็คือ อ่าพ่อรอเก้านะครับ กับมื้อนี้วันพ่อนะครับ ลูกๆหลานๆนะครับทุกคนอ่ามื้อนี้กะ อ่าทำความดีเพื่อพ่อนะครับอ่า มีกิจกรรมยังกะรวมกันเฮ็ดกันไปนะครับ ทางบ้านยัดวิไลก็จะมีการทำความสะอาดรอบหมู่บ้านนะครับ จิตอาสา อ่าบ่ว่าจะเป็นอสมชลบอปพล กับผู้นำหมู่บ้านครับ ทำความสะอาด อ่าครับมาในเช้านี้เช้าของวันพ่อแห่งชาตินะครับห้าธันวาคมนะครับ ห้าธันวามหาราชนะครับ มื้อนี้อ่ามีแนวทางครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิม อ่ะเป็นตัวเลขแนวทางของ อ่าทางแอดวิไลเองนะครับเมื่อคืนนี้ อ่า นอนดึกจักหน่อยนะครับเพราะว่าคำนวณตัวเลข อ่าคำนวณแต่ชุดบนอ่าชุดที่แตกก่อนนะครับก็คือ ตาจะว่าไปแล้วแอดวิไลแยกบนแยกล่าง แต่ในชุดบน อ่ามีหกหนึ่งด้วยก็คือมีทั้งบนทั้งล่างอยู่น้ำกันนะครับแตก ถ้าจะเป่าไปแล้วพูดไปแล้วแตกบนล่างนะครับอืม มีสี่สามมีหกหนึ่งด้วยงวดที่ผ่านมาแต่เป็นชุดบนอย่างเดียวอาคำนวณแล้วแล้วครับเมื่อวานนี้ก็ได้ไปร่วมงาน นะครับทางอำเภอสว่างแดนดินเป็นงานขาวดำ นะครับก็ เพราะว่า ลูกสาวเพิ่นก็เป็นเซี่ยวกันกับแม่บ้านทางแอดวิไลนะครับก็ได้ไปร่วมงานก็คือพอ อ่าพ่อเพิ่นเสียโตนะครับอายุ แปดสิบเจ็ดปีนะครับแปดสิบเจ็ดปี แล้วก็แอดวิไลจะมีเรื่องมาพูด คุยให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับ อ่าเพราะว่าทางประเพณีอีสาน นะครับถ้า อ่าเคลื่อนขบวนศพ ออกไปนี่มีรถสวน อ่าสวนทางมาให้เบิ่งให้ดี อ่าป้ายทะเบียนเพิ่นว่ามักจะโชคจะมัน แอดวิไลก็อยู่ในขบวนนะครับเพราะว่า อ่าอยู่ในขบวนออกด้านหน้าเลยก็คือจูงศพนะครับประเพณีทางอีสานจะมีการจูง จูงพ่อจูงแม่นะครับไปส่งสการนะครับจะมีการจูง อ่าใส่ อ่าได้สายสิญจน์จูงนะครับความเชื่อ อ่าของชาวอีสานมาตั้งแต่โบราณกาล นะครับแล้วก็หนึ่งในหันก็มีแอดวิไลนะครับเดี๋ยวจะเป็นทะเบียนรถตัวใด นะครับมีรถสวนมาเมื่อวานนี้คันแรก นะครับย่องต้องต้องยึดถือเอาเป็นขั้นที่แรกเลยนะครับคันที่หนึ่ง จะเป็นหมายเลขทะเบียนตัวใดเพราะว่าถ้าจะไปนำเสียงโชคนะครับมักจะโชคจะมัน แล้วก็ในที่นั่นนะครับมันชนกับตัวเลขฝาโล่งพร้อมนะครับฝาโล่งพร้อมนะครับเลขทะเบียนรถคันนั้นนะครับจะเป็นตัวใดเดี๋ยวทางเอฟวิไลจะเขียนให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่าเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับของแอดวิไลคำนวณเสร็จแล้วบนอย่างเดียวนะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าครับนี่คือ อ่าตัวเลขงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าก็คือหนึ่งธันวาคม สามสี่ วันที่ผ่านมานั่นเองนะครับ อ่าครับแนวทางนะครับเป็นชุดบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเลขวิ่งกับบ่เข่านะครับอ่าเลขวิ่งถือว่าบ่เข่า แต่ว่าสุดจับคูนะครับ อ่าหลักสิบมีหก มีสี่มีเจ็ดนะครับอ่านี่หลักสิบมีสี่ มีหกมีเจ็ดเลขวิ่งวิ่งหกกับเจ็ด อ่าหลักหน่วยมีศูนย์มีหนึ่งมีสาม เหตุผลก็คือแตกนะครับสี่ สามตรงๆแล้วก็มีหก หนึ่ง หก หนึ่งนี่ไปล่างนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแอดวิไลทำ คลิปตัวเลขแนวทางนะครับคำนวณออกมาได้บนอย่างเดียว นะครับแต่ว่ามีแตกบนแตกล่างนะครับสี่ สามกับหก หนึ่ง นี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ แนวทางชุดบนอย่างเดียวนะครับมื้อนี้ได้แล้วนะครับแอดวิไลคำนวณเมื่อคืนนี้นะครับหลังจากกลับมาจากงานนะครับสร้างภารกิจศพ เมียลากันเลยเมื่อคืนนี้เอาง่ายๆไม่ได้กรีดยางนะครับคุณพ่อคุณแม่เมื่อคืนนี้เข้ารอบ ก็เลยคำนวณตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับนอนดึกแน่จักน้อยก็บ่เป็นหยังนะครับเมื่อคืนนี้ เพราะว่าไม่ได้กรีดยางนะครับเข้ารอบนะครับ อางวดนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อน อ่าวิ่ง งวดนี้นะครับสำหรับชุดบนแอดวิไลคำนวณออกมาได้นะครับก็คือ ศูนย์ กับสาม ศูนย์กับสามนะครับ อ่ะถูกใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอ ว่ามันสีสามสียูอยู่บ่นะครับ เอฟ ซี อ่ะย้ำว่าเป็นชุดบนนะครับชุดบน อ่ะเดี๋ยวใส่เวลาบอโดน อ่ะชุดบนนะครับ อ่ามาเบิ่งจับคู่กันอ่าเดี๋ยวนะครับเบิ่งหลักสิบหลักหน่วยกันก่อน อ่าหลักสิบนะครับ หลักสิบงวดนี้แอดวิไลคำนวณออกมาได้นะครับ แปดศูนย์สี่ครับ แปด ศูนย์ สี่ ต่อไปครับหลักหน่วย หลักหน่วยคือ หนึ่งสามเจ็ดครับงวดนี้ได้หนึ่งสามเจ็ดได้คุณพ่อคุณแม่หนึ่ง สาม เจ็ด อ่านี่คือหลักสิบหลักหน่วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่สามารถ <coughs> ที่จะจับเอาเองได้คือกัน อ่าแอดวิไลจะ จับชุดเต็มให้นะครับคุณพ่อคุณแม่จับชุดเต็มให้ มีทั้งหมดเก้าชุดนะครับอ่าเริ่มจากชุดแรกเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ แปดหนึ่งครับ แปดสามครับ ต่อไปครับ แปดเจ็ด ต่อไปครับ ศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์สามครับ ศูนย์เจ็ดครับ ต่อไปครับ สี่หนึ่งครับ สี่ศูนย์ คู่สุดท้ายครับคือสี่เจ็ด ตัวเลขแนวทางคือจะชัดเจนนะครับคุณพ่อคุณแม่อ่าแอดวิไลกับว่าเขียนตัวใหญ่อยู่ คือจะชัดเจนอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวปรับงุ้มกล้องให้นิดนึง นะครับปรับงุ้มกล้องให้นิดนึง อ่าแคปหน้าจอกัน อ่าของเก่านะครับงวดวันที่หนึ่งเป็นสายมือนะครับนั่นคือแตก สี่สามหกหนึ่งแต่เป็นชุดบนนะครับงวดนี้ ได้ศูนย์กับสามนะครับเลขวิ่งหลักสิบแปดศูนย์สี่หลักหน่วยครับ ก็คือ หนึ่งสามเจ็ด อ่ะสำหรับชุดเต็มแอดวิไลจะยังบ่เน้นย้ำให้นะครับคุณพ่อคุณแม่ ยังบ่เน้นย้ำให้แอดวิไลจะวงกลมเฉพาะหลักสิบกับหลักหน่วยก่อน อ่า หลักสิบขอวงกลมให้ที่ศูนย์นะครับ หลักหน่วยขอวงกลมไปที่สามก่อน ตัวเน้นย้ำจะเป็นตัวใดเดี๋ยวมา อ่า คอยดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับหลักสิบวงกลมศูนย์กับสี่เด้อครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าขอวงกลมให้เฉพาะ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ มื้อนี้วันที่ห้านะครับ ลงให้วันที่ห้านะครับจะเขียน ลงให้วันที่ห้า เดี๋ยว แอดวิไลจะ เขียนตัวเลขที่รถผ่านขบวนมือว่านนี้ให้เบิ่งนะครับลงให้วันที่ห้านะครับมื้อนี้ห้า ธันวาคมครับวันพ่อแห่งชาติ หกเจ็ดนี่คือมือลงให้ยังบ่สรุปนะครับคุณพ่อคุณแม่ยังไม่สรุปนะครับอ่า เดี๋ยวตัวเลขที่แอดวิไลเว้านะครับจะเขียนให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ อ่านี่คือ อ่าเลขทะเบียนเอาเลขฝาโลงก่อนนะครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ค่อยแคปหน้าจอเด้อนะครับเอาเลขฝาโลงก่อนนะครับ อ่าเลขฝาโลงแล้วก็ทะเบียนรถ คันแรกที่สวนกับขบวนนะครับ อ่า เพราะว่ามันมักมีโชคนะครับ เอฟ ซี ความเชื่อ ของชาวอีสานนะครับ ทะเบียนรถจะเป็น เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอ ห้าเก้า แปดสี่ อ่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวแคปหน้าจอกัน อ่าเดี๋ยวแอดวิไลจะว่าให้ฟังนะครับนี่คือ เป็นโลกเลขฝาโลงนะครับจะเป็นเลขฝาโลงจะเป็นสี่แปดเก้านะครับสี่แปดเก้า แล้วก็ทะเบียนรถคันแรกที่สวนกับขบวน อ่าขบวนที่แห่ศพไปนะครับไปฌาปนกิจ แอดวิไลหนึ่งในหันก็เลยเห็นนะครับเป็นรถเก๋งสีขาว ทะเบียนห้าเก้าแปดสี่นะครับห้าเก้าแปดสี่ อ่า แล้วก็ฝาโลงสี่แปดเก้านะครับจะเป็นตัวกลับกันเลย อ่าคุณพ่อคุณแม่กับพิจารณาเอาเอามาฝากมาตอนกันนะครับ สี่แปดเก้านั้นคือฝาโลงนะครับทะเบียนรถคือห้าเก้าแปดสี่นะครับนี่คือตัวเลขแนวทาง นะครับที่เอามาฝากกันเพราะว่ามีความเชื่อ อ่าเพราะว่าถ้ามีรถคันใดสวนขบวนมักจะ อ่าโชคจะมานำมาเสี่ยงโชคก็ถือว่า อ่าจะถูกหวยรวยเบอร์นะครับอ่า นี่ มักชอบแคปหน้าจอไว้นะครับอ่ายังไม่สรุปเด้อครับแนวทางของวิไลให้โชคนะครับ อ่ายังบ่สรุปเดี๋ยวให้แอดวิไลคำนวณ เอาแบบเด็ดๆจังๆก่อนแต่ว่า ถ้า อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่แอดวิไลวงกลมก็พอจะรู้คร่าวๆแล้วนะครับหลักสิบวงกลมให้ศูนย์กับสี่หลักหน่วยวงกลมไปที่สาม นะครับเดี๋ยว ว่ามันสิมีความขาดเคลื่อนบ่ขอคำนวณอีกรอบหนึ่งก่อนอาจากลากันไปครับเสาร์นี้ให้ เอฟ ซี คุณพ่ออยู่ดีมีแห้งนะครับคุณแม่ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอันนี้เป็นเลขของ ที่แอดวิไลไปร่วมงานศพหมู่บ้านนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่กับคุณจรูดีนะครับรถที่สวนขบวนคันแรกคือห้าเก้าแปดสี่นะครับ แล้วก็ฝาโลงสี่แปดเก้านะครับอ่ะ นำมาฝากมาตอนกันจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปเศร้านี้ครับอยู่ดีไม่แห้ง ร่างกายสุขภาพแข็งแรงทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ